บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับอยู่กันตรงนี้เวลา 10:30 นาทีนะครับหน้าจอช่อง
ในวันนี้ ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ
T Sports Channel การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
น้ำตา ที่เคยไหล
ส่งเสริมประชาชนเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพความเป็นเลิศและอาชีพนะครับวันนี้การจัดรายการนอกพื้นที่นะครับบรรยากาศเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับกำลังจะมาเยือนแฟนๆนะครับคุณผู้ชมครับจังหวัดน่านครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับส่วนหนึ่งที่เราแวะไปเยี่ยมเยือนนะครับนั่นก็คือบุคคลผู้พิการนะครับที่สมาคม
หัวใจ ต้องไป ต่อ
คนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านนะครับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอแบบสกู๊ปแบบยาวๆนะครับเป็นบุคคลผู้พิการนะครับที่ไปเรียนฝึกอบรมการทำงานนะครับการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับแต่ละคนต้องต่อสู้นะครับเรื่องราวของพวกเขานะครับที่นำเสนอหวังว่าจะเป็นแบบอย่างเป็นกำลังใจสำหรับคนปกตินะครับและวันนี้พี่เชาล่ำลานะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้ ขวัญจิตอนุจรหญิงผู้พิการใส่ขาเทียมนิ้วมือผิดรูปอายุ 48 ปีต้องตื่นแต่ตี 5ทุกวัน เพื่อทำอาหารจัดเตรียมให้กับแม่อุ้ยผู้เป็นมารดาวัย 80 เป็นกิจวัตรก่อนที่จะไปเรียนรู้ตัดเย็บเสื้อผ้าที่สมาคมคนพิการจังหวัดน่าน ซึ่งในบ้านของเธอก็มีจักรเย็บผ้า ที่ได้รับจากโครงการเรียนรู้มาก่อนหน้านั้นที่พอจะรับเสื้อผ้าปรับเปลี่ยนทรงจากคนในหมู่บ้านเดียวกันพอเป็นรายได้
ตื่นตี 5เจ้า ตื่น5 โมงเจ้า ตื่น5 โมงเจ้า กะลูกมากะทำ กับข้าวกับป่าอย่างไว้ให้แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วกับให้ลูกไปส่งทำงาน
จากกิโลไปที่เรียนนะ
ประมาณ30 โลได้
30 โล
จ้ะประมาณ
ทุกวันต้องเดินทางแบบนี้
จ้ะหยุดกะแค่วันอาทิตย์ไปทุกวัน4 โมงก็เลิกเจ้า
กว่าจะมาถึงบ้านก็ประมาณ4 โมงกว่า
4 โมงครึ่ง5 โมงนี่แหละถ้ารถบัติดกะเกือบจะ5 โมงเนาะก็อยู่กับลูกกับแม่3 คน
สามีล่ะ
แต่ก่อนมีสามีก็เลิกไปแล้วค่ะเลิกไปได้10 กว่าปีละ ก็เลี้ยงลูกอยู่คนเดียว เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวกะ
สาเหตุที่เลิกกับสามีเพราะ
เพราะว่าเขา เป็นจะได้บ่หัวก็เขาก็คงห้ามเฮาบ่ได้ว่าจะได้หัวตอนนั้นลูกยังน้อยอยู่เจ้าลูกน้อยมันก็ใจเงินหนักเนาะลูกน้อยใจเงินหนัก
ไปมีครอบครัวใหม่
จ้ะมีครอบครัวใหม่ แฟนก็เป็นคนปกติก็บ่ได้พิการเดี๋ยวนี้ก็พึ่งพากับลูกไปไหนมาไหนกับลูกไปกรีดยางไปเนี่ยสวนยางกับลูกทุกวันนี้นะลูกก็อายุ21แล้วเจ้างานที่บ้านก็มีพวกปะพวกเข้าเอาเอวออกเอวเข้าอย่างเงี้ย ใส่ยืดใส่ซิบ เจ้าถ้ามีคนเอามาฮือแต่หมู่บ้านเนี่ยเอามาฮือทำได้รับจักโพงได้อุปกรณ์อะไรอย่างต่างๆก็ได้มาประกอบอาชีพเจ้าเนี่ยก็อยากได้โรงงานอยู่เจ้านี่ผ้าหลายๆคนอย่างนี้นะ ก็อยากมีผ้าโหลผ้าอย่างนี้นะตัดเย็บแบบเป็นชุดเป็นอย่างจ้านเนี่ยแม่ก็แก่แล้วเนาะเจ้าเนาะแกก็ บ่ค่อยปกติเพราะว่าหลงๆลืมๆนะเจ้า ก็เดี๋ยวนี้หลานก็มาอยู่ตัวหลานลูกต่างจังหวัดมาก็คือหลานมาอยู่มาพักนี่ ก็คือช่วยดูแลแม่ตัวนะเจ้าแม่ก็แก่แล้วเพราะว่าแม่ก็เป็น กระดูกผุแม่หลังค่อมกระดูกผุเจ้า ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ตัวแดะเนี่ยคือแม่กับเขาคือแม่กับออกไปทำงาน
ช่วงกลางวันใครหาให้แม่เป็นหลาน
จ้ะตอนนี้ปล่อยให้หลานมาอยู่ยังบ่ถึงเดือนแต่เจ้าช่วงนั้นก็หาไว้เลย หาตอนเจ้าพดมาตอนพดเที่ยงอย่างเงี้ย ตอนเย็นมากะซื้อเข้ามาตัว เจ้า
สำหรับการไปเรียนเนี่ยก็ถือว่า จะสิ้นสุดอีก3 เดือน
เจ้าอีก 3 เดือน
ทีนี้พิจิตรก็ไม่ต้องเรียนต่อแล้วไม่ต้องเพิ่มเติมแล้ว
เจ้า
เราก็ดำเนินถึงอาชีพเราเลย
เจ้า
อาชีพของพิจิตรก็คือเป็นเนี่ยเรื่องเสื้อผ้าที่เขาจะมาฝากเลยนะ
เจ้า อยากได้ตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็ตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จอย่าง
ลูกค้า เขา ลูกค้าหรือว่าคนรู้จักกันใช่ไหม
จ้ะก็ต่างบ้านก็มีจ้ะถ้าคนรู้จักเขาก็เอามาให้เย็บอยู่จ้ะ ก็มีอยู่เนี่ยเจ้า ในถุงในอย่างเนี้ย
พิจิตรนี่สามารถที่จะเย็บเป็นตัวได้เลย
ได้ค่ะประกอบตัวได้
เป็นตัวได้เลยเป็นกางเกงเอาผ้าดิบมาเย็บตัดได้เลย
จ้ะ จ้ะถ้ามี เปิ่นจะ ตอนนั้นไปเนี่ยบ้านน้ำเกียนเจ้าเปิ่นก็ตัดออกแบบให้เขาประกอบตัวเองนะเจ้า
หนึ่งชีวิตที่เป็นแบบอย่างในการสู้ ใฝ่เรียนรู้เพื่ออนาคตของครอบครัว เธอก็พร้อมที่จะเดินหน้า แม้ตนเองจะเหนื่อยล้า ทุกๆวัน ต้องเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกตัดเย็บเสื้อผ้า จากบ้านถึงสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่าน ถึง 30 กิโลเมตร
ก็ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่ได้เดินกับเขาเลย พอเดินได้อีกทีก็อายุ16ไปใส่ขาเทียมว่าครูก็สอนดี ตั้งนายกเปิ่นกะมาดูแลดีเรื่องอาหารการกินเปิ่นกะ เอาให้กินดีเจ้าหนูก็ขอขอบคุณบริษัท DSA ค่ะที่มาให้ความรู้ กับ พวกคนพิการค่ะ
สมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านเป็นฐานเป็นโรงเรียนการเรียนรู้ มีความอบอุ่น และกันเอง เสมือนบ้านของนักเรียนทุกคน อาหารสามมื้อตามหลักโภชนาการเน้นความสดและสะอาด โดยทั่วไปเรามักจะเห็นนักเรียนที่ตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นผู้หญิง แต่ที่นี่มีผู้ชายเขาเดินทางมาจากจังหวัดลพบุรี
นายวุฒิชัยยอดสลุงมาจากอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ความพิการคือขาซ้ายขาดเหนือเข่าเนื่องจากอุบัติเหตุจากการทำงานเมื่อประมาณปี 32 แล้วก็ เป็นผู้พิการโดยถาวรมาตลอด ก็ได้มาเจอกับ โครงการนี้ได้รับข้อมูลข่าวสารจากสมาคมคนพิการทางภาคตะวันออก แล้วก็ติดต่อไปกับอาจารย์ท่านอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์ถามว่าจะขอมาเรียนเพิ่มเติม การเย็บผ้าระดับกลางที่จังหวัดน่านได้ไหมเพราะว่าท่านอาจารย์ณรงค์ก็บอกว่าโอเคไปได้เคยเรียนขั้นพื้นฐานมาจาก ทำแบบเกี่ยวกับเรื่องเสื้อ ชุดแสกมีเสื้อสูทชุดแสก มีชุด กระโปรงกางเกงทรงสแลก ตอนนี้ก็ สามารถที่จะออกแบบตรงนี้ได้ความรู้ประสบการณ์จากครูที่มาสอนตรงนี้ หลังจากที่จบโครงการตรงนี้จะได้จักรโค้งเป็นจักรอุตสาหกรรม1ตัว เพื่อไป ประกอบ กับการทำงานตอนนี้ต้องรับผิดชอบลูก2คน ลูกสาวตอนนี้เรียนอยู่ม.ขอนแก่นลูกชายอีกคนแต่ไม่ได้ทำงานอยู่บ้าน ก็มีปัญหาเรื่องการเงินพอสมควรต้องขอขอบคุณบริษัท Business Service Alliance หรือว่า BSA ในเครือของปตท. แล้วก็ สมาคมคนพิการภาคตะวันออกและ สมาคม คนพิการทุกประเภทของจังหวัดน่าน ของแม่เลี้ยไก่นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือ คนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่เข้ามาฝึกอาชีพตรงนี้ให้นำความรู้ตรงนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เฉลิมศรีธนปัตย์อายุ 52 ปี มีความพิการทางการเคลื่อนไหว เป็นนักเรียนอีกหนึ่งคนในโครงการตัดเย็บเสื้อผ้าในรุ่นนี้ ซึ่งเธอมีส่วนสูงของร่างกายไม่มากนัก จึงทำให้มีปัญหาในการนั่งและเท้าไม่ถึง ทางสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดน่านจึงให้ช่างปรับแต่งจักรเย็บให้เข้ากับลักษณะร่างกายของเฉลิมศรีธนปัตย์
เดินบ่ได้เจ้าก็เลยพึ่งพาหลานหลานมาส่งมาฮับเจ้า สมาคมคนพิการทุกประเภท คุณศิริลักษณ์เปิ่นเจิญเข้ามาเรียนเจ้า คุณครูก็สอนดี จะไปประกอบอาชีพที่บ้านเจ้าจบแล้วได้จักโพงได้เครื่องมือการตัดเย็บเสื้อผ้า ขอบคุณบริษัท BFA สมาคมคนพิการทุกประเภท จังหวัดน่าน สมาคมคนพิการภาคตะวันออก ขอบคุณเจ้า
แสงสว่างในชีวิตที่มีคนคอยเติมให้ วันนี้พวกเขาเป็นผู้รับ ความรู้ที่ได้มาจะนำพาสู่อนาคตของพวกเขาและคนข้างกาย
เราเคยมีโครงการที่เย็บพื้นฐานมาก่อน ก็ได้โอกาสต่อยอดจากโครงการเก่า ปีนี้ก็เลยเพิ่มจากโผง จากเริ่มต้นคือได้จากอุตสาหกรรม คนที่เข้ามารับโครงการตรงนี้ อาจจะมีอาหารให้3มื้อ เบรก2เบรก ระหว่างเรียนเราก็จะมีเบี้ยเดินทางให้ ค่าใช้จ่ายในการระหว่างการเดินทาง มีหอพักให้ แล้วก็จบก็จะได้จากอุตสาหกรรม แล้วก็มีอุปกรณ์ มีตันไกมีสายวัด ทุกคนก็จะได้เป็นดำเนินชีวิตในครอบครัว ที่ได้อบรมการพื้นฐานมาเนี้ย ก็ได้ไปเอาไปเย็บปักฉัดชุน แก้แต่ไม่มีโผง เราใช้คำว่าซิกแซกซิกแซกเอา โดยที่ไม่มีโผงเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการว่าเราไปได้เสริมแต่งเสริมเพิ่มในอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตอาชีพทุกอาชีพไม่ได้อยู่ตรงความพิการ อยู่ที่ใจที่เราพร้อมที่จะออกมาทำงานกันหรือเปล่า ก็ ขอขอบคุณ BSA สมาคมภาคตะวันออก ที่ให้โอกาสคนพิการ ชายขอบ เพราะจังหวัดน่านคนพิการถึง 20,000 กว่าคน ได้รับโอกาสต่อยอดขึ้นมาก็มีโอกาส 65 คนนี้ ก็ได้ไปเพิ่ม เสริมในสิ่งที่ตัวเองขาดไป ก็อยากให้มีโครงการดีๆ แบบนี้กลับมาจังหวัดน่านอีกรอบนึงค่ะ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน
ขอขอบคุณบริษัท BSA ขอขอบคุณ สมาคมคนพิการภาคตะวันออก โดยคุณณรงค์ไปวันเสาร์เจ้า ขอขอบคุณ สมาคมคนพิการของจังหวัดน่าน ทุกประเภทเจ้า โดยเจ๊ไก่เจ้า ขอขอบคุณเจ้า
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง
เย้ได้แล้ว <laughs> เย้ผ่านแล้ว <laughs> จนกว่าจะได้
ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ